แล้วตามที่เราสัญญาครับวันนี้เป็นนักกฎหมายขาวอมชมพูก็ต้องบอกว่าสายอาชีพนี้เงินดีครับคุณผู้ชมทางบ้านเด็กสตาร์ทเริ่มทำงานใหม่สตาร์ทที่ประมาณเท่าไหร่ครับ
25,000 26,000ขึ้นค่ะ
25,000นี่ไม่ธรรมดานะครับคุณผู้ชมคือจริงๆแล้วถึงเกรดไม่ดีถ้าไปอย่างออนอ่ะแล้วก็ปลดกระดุมข้างบน3เม็ดเนี่ยนะแม่งรับหมดแหละหนูน่าจะเรียกไป40,000เลยพี่สาบานเลย หนูมีประสบการณ์อะไรบ้างครับไม่มีเลยค่ะจบอะไรบ้างไม่ค่อยได้จบโอเคผมรับ สวัสดีครับผมแจ็คแป๊บโฮสมัยนี้อยากจะเกิดในโลกออนไลน์ก็ต้องมี character อย่างนี้นะผมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ OPEN HOUSE เค้ามาแนะแนว รายการนี้เนี่ยหลักๆนะครับเราริเริ่มด้วยไอเดียที่ดีหลังจากคอมเมนต์ของพวกมึงทั้งหลายตอนนี้ทิศทางรายการเริ่มเปลี่ยนแล้วรายการนี้หลักๆเนี่ยสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะแนะแนวแชร์ประสบการณ์ของน้องๆที่ผ่านชีวิตในมหาลัยไม่พวกมึงเนี่ยที่กำลังจะเข้ามหาลัยกันอยู่นะครับแต่ว่าไม่อยากจะลองผิดลองถูกก็ซึมซับกันไปตอนนี้จะกลายเป็นรายการลงอ่างอย่างเดียวนะครับผมก็ขอมาอย่างนี้เราก็จัดให้กันเลยกันนี่ขนาดเรารู้จักกันมา 5-6 EP ยังเรียกกันมึงกูแล้วไม่อยากคิดนะครับผ่านไป10 EP เนี่ยจะมาในเวของโทนี่หรือเปล่า แม่ตาย หวังว่าเราจะไม่ไปไกลขนาดนั้นวันนี้เนี่ยเรามาเจอกับทนายสาวนะครับผมสวยคมเซ็กซี่น่ารักมากรับประกันก่อนที่ไปเจอกับทนายสาวนะครับฝากนิดนึงแวะไปกด subscribe ให้กับช่องนี้หน่อยนะครับ Q&G Play ทำกันมาหลาย EP แล้วลงทุนเป็นล้านเลยแม่200กว่า sub โอ้มันสลดใจครับผมถ้ากด sub กันแล้วไปเจอกับทนายสาวสุดเซ็กซี่ครับ
OPEN HOUSE เค้ามาแนะแนว
แล้วตามที่เราสัญญาครับวันนี้เป็นนักกฎหมายขาวอมชมพูสวยตามสัญญา เตรียมกระดาษทิชชู่ไว้ข้างๆตัวได้เลย เอาไว้เช็ดน้ำลาย
อ่า
ตอนนี้เราก็อยู่เขาแล้วนะครับน้องออสวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
เอ้าเด็กเหนือก็
แม่นเจ้าเด็กเจียงใหม่เจ้า
โอ้เด็กเชียงใหม่เหมือนกันชอบปี้ชอบปี้ก็
อ่าชอบปี้กับ
แปลว่าชอบพี่ไง
อ่า
โอ้เคยไปถามตอนนั้นไปเที่ยวผับไปถามน้องชอบปี้ก่อนน้องบอกชอบเจ้าแต่ช่วงนี้เมนมา <laughs> ทำไมน้องออนถึงได้เลือกเรียนกฎหมายตั้งแต่ต้นครับ
จริงๆตั้งแต่ตอนเด็กอะค่ะเป็นคนไม่ถนัดคณิตศาสตร์ <laughs> ก็เลยต้องหาอะไรที่เข้ากับตัวเองแล้วก็แบบเพราะว่าตัวเองอะชอบคิดวิเคราะห์อ่านแล้วก็แบบเอามาปรับใช้อะไรเงี้ยก็เลยคิดว่านิติน่าจะตอบโจทย์สุด
อ๋อ อ๋ออย่างที่คิดวิเคราะห์อ่าน ถ้าคิดวิเคราะห์แยกแยะนี่ก็ควยเลยนะ
อ่า
เป็นคนชอบควยนะคะ พอเราเข้ามหาลัยเนี่ยวิชาที่เราต้องเรียนมันมีอะไรบ้างน้องออน
ถ้าปีหนึ่งอะค่ะก็จะเป็นกฎหมายพื้นฐานทั่วไปแล้วก็ปีสองจะเริ่มยากขึ้นมานิดนึงเป็นแพ่งอาญาพื้นฐานค่ะแล้วก็ปีสามจะเป็นวิธีพิจารณาความแพ่งหรืออาญาก็คือเป็นขั้นตอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วปีสี่เขาก็จะมีให้เลือกเป็นตัวเลือกให้เรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วกฎหมายเนี่ยเวลาเราจบมาเราสามารถที่จะเลือกไปในเส้นทางไหนได้บ้าง
หลักๆก็มีทางเอกชนแล้วก็ทางราชการค่ะ
ถ้าเป็นราชการเขาจะไปทางไหนกัน
ก็จะเป็นพวกนิติกรอัยการผู้พิพากษาอะไรเงี้ยค่ะ
ส่วนเอกชนก็จะเป็นยังไง
ก็จะมีสำนักทนายความกฎพนักงานกฎหมายในบริษัทต่างๆหรือว่าเรียกว่า in-house อะค่ะแล้วก็จะ
แล้วหนูเลือกทางไหน
มี firm ค่ะก็เริ่มของ firm
ทำไมหนูถึงเลือกทำเฟิร์นหนูบอกไปตรงๆเลย
รักเงินค่ะ
เงิน ทีมเดียวกันทีมเดียวกันโรงเรียนเดียวกันตั้งแต่สมัยเด็กๆอ้างเงินก็ต้องบอกว่าสายอาชีพนี้เงินดีครับคุณผู้ชมทางบ้านเด็กสตาร์ทเริ่มทำงานใหม่สตาร์ทที่ประมาณเท่าไหร่ครับ
25,000 26,000ขึ้นค่ะ
25,000นี่ไม่ธรรมดานะครับคุณผู้ชมแล้วถ้าเกิดว่าเราค่อยๆไต่ระดับไปในอนาคตเนี่ยมันจะขึ้นได้ถึงขนาดไหน
ถ้าเป็น managing director อะค่ะก็เคยเห็นเขาชาร์จลูกความชั่วโมงละ20,000
ครับ คุณผู้ชมทางบ้านครับขออนุญาตอุทานทำไมคนเรามาถึงต้องยอมจ่ายเงินเยอะขนาดนี้เพื่อพูดคุยกับที่ปรึกษาคนหนึ่งน้องออน
ลองคิดดูถ้าบริษัทเราลงทุนหลายล้านแลกกับคำปรึกษาที่ทำให้เราได้ประโยชน์มากกว่าที่เราจะจ่ายแค่ชั่วโมงละ20,000 อะไรประมาณนี้
อ๋อ
ก็ถือว่าคุ้ม
ก็คือต้องบอกว่าน้องออนเนี่ยทำทางด้านแบบ corporate law หรือว่าเป็นห้างหุ้นส่วนบริษัท
ใช่ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเหมือนกับบริษัทยักษ์ใหญ่จากเมืองนอกที่เขามาลงทุนในเมืองไทยเขาก็ไม่รู้หรอกว่ากฎหมายบ้านเรามันเป็นยังไงเขาก็ต้องมาหา law firm อย่างนี้
ตัวช่วยใช่
ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเอาแบบเด็กที่ยังไม่ได้มีประสบการณ์มากเนี่ยอาจจะให้คำแนะนำได้ไม่ครบถ้วนก็ต้องไปหาตัวท็อปเลยแต่ว่ากว่าที่เราจะได้รับเงินเดือนขนาดนี้เส้นทางของความสำเร็จมันก็ไม่ได้ง่ายใช่ไหมครับเรียนจบแล้วน้องออนต้องแบบไปฝึกงานไปอะไรยังไงที่ไหนบ้าง
ก็ฝึกงานระหว่างเรียนก็ได้ค่ะ
ครับแล้วของหนูตอนนั้นไปฝึกงานที่ไหนครับ
ตอนนั้นหนูไปออสเตรเลียกับไปจีนค่ะ
ทำไมถึงได้เลือกไปออสเตรเลียครับ
เพราะว่าตั้งใจว่าจะมาทำเป็นสาย law firm ก็เลยอยากไปลองว่าต่างประเทศเขาเป็นยังไง จะได้เอากลับมาใช้บ้าง
แล้วทำไมถึงได้ไปจีนต่อ
เหมือนตอนนั้นอะฝึกงานปีสี่เทอมสองเขาก็ให้เลือกว่าเราจะไปฝึกงานที่ไหนซึ่งเขาให้เลือกว่าในไทยก็ได้หรือว่าในต่างประเทศก็ได้
ครับ แต่หนูเลือกไปต่างประเทศ
ใช่
พูดจีนได้ไหม
ได้นิดหน่อย
จิ้วเหลยหลงหมอว่า เข้าใจเดี๋ยว
<laughs> อันนี้จีนอะไร
ระหว่างการไปฝึกงานเนี่ยหลายๆคนอาจจะคิดว่ามันมีค่าใช้จ่ายไหมเราได้เงินเดือนไหมหรือเราต้องออกเอง
ที่ของออนไปอะค่ะเขาก็จะเป็นเหมือนสอบชิงทุนไป
อ๋อต้องมีการแย่งชิงกันด้วยกลับมาเมืองไทยปั๊บการสมัครงานขั้นตอนในการสมัครงานเป็นไงคือโอ้
ใช่ ใช่ เปิดรับเยอะมาก
ไม่ได้หายากเลยใช่ไหม
ไม่หายากเลย
คือจริงๆแล้วถึงเกรดไม่ดีถ้าไปอย่างออนอ่ะแล้วก็ปลดกระดุมข้างบน3 เม็ดเนี่ยนะแม่งรับหมดแหละหนูน่าจะเรียกไป40,000เลยพี่สาบานเลย หนูมีประสบการณ์อะไรบ้างครับไม่มีเลยค่ะจบอะไรบ้างไม่ก็ได้จบโอเคผมรับ เคยมีลูกความมาม่อหนูไหมถามตรงหน่อย
โอ้ยก็ไม่มีหรอก
จีบ
ไม่มีหรอก
อยากจะปรึกษาเรื่องกฎหมายเชิญไปทานข้าวสักมื้อหนึ่งได้ไหมครับอย่างนี้ได้ไหม
<laughs> จะไปทานข้าว
ทานข้าวนะแบบอยากปรึกษานิดนึง
<laughs> ยังไม่มีค่ะใช่
ยังไม่มีอ๋อคือเพิ่งมาอยู่ไม่นาน
ใช่
เดี๋ยวมึงเจอแน่ยอน ในการเจริญเติบโตของ นักกฎหมายเนี่ยเขาจะเจริญเติบโตเป็นขั้นตอนเป็นยังไง
ก็เริ่มแรกที่เราจบใหม่อะค่ะเราก็ไปสมัครเราก็จะได้เป็น junior lawyer แล้วก็ค่อยๆไต่เป็น associate แล้วก็เป็นassistant manager
ก็จะเป็นเรียกว่าเป็นการเจริญเติบโตนะครับตามขั้นตอนเขาไปเอาเรื่องของส่วนตัวนิดหน่อยมีน้องๆส่งข้อความเข้ามาพี่ยอมมีแฟนหรือยังครับ
ยังไม่มีค่ะ
เฮ้ยยังไงล่ะโห บอกแล้วเตรียมกระดาษทิชชู่ไว้ข้างๆ เอาไว้เช็ดน้ำลาย
เอามาทำอะไร อ่า
เอาไว้เช็ดน้ำลาย สเปคหนุ่มของน้องออนเป็นยังไงครับบอกกับทางบ้านเลยเพราะว่า คุณผู้ชมรายการเราเยอะมากตอนนี้คลิปที่ดังที่สุดชมไป300กว่าคน ช่วยไหว้ละ ช่วยแชร์หน่อย
จริงๆก็ไม่ได้มีสเปคตายตัวค่ะขอแค่คนที่พูดจาแล้วก็เข้าใจกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขอแบบ speak แล้วมัน spark เหรอแล้วถ้าเกิดว่าหน้าตานี่คือยังไงก็ได้เหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อคือได้หมดเลย ได้หมดได้หมดถ้าสดชื่นครับคุณผู้ชมชอบ hang out แถวไหนยังไงครับบอกทางบ้านเขานิดนึง
โอ้ยจริงๆได้หมดเพราะว่าถ้าเพื่อนไปไหนก็ไปไปหมด
chill เป็นไงบ้างน้องออนลองนั่งพิงให้ระบบมันแบบนวดหลังอะไรเงี้ยสบายไหม
สบายฟินมาก
โอ้ฟินนะถ้าเอาข้างหน้าให้ตัวนวด อันนั้นยิ่งฟินเข้าไปใหญ่เลยนะ <laughs> มันจะแบบนวดหน้าท้องของเรามันก็จะผ่อนคลาย
อ่าจะไม่ผอม
ใช่ผ่อนคลายแล้วก็ผอมสลายเซลลูไลท์ในตัว ลองดูฟินใครอยากจะมีความฟินแบบนี้ ก็สามารถสั่งซื้อไปได้นะครับผมเอาไปไว้ในสวนที่บ้านหรือว่าถ้าเกิดมีแบบ rooftop หรืออะไรเงี้ยพี่ว่ามันเหมาะมากเลยนะ
ชิว
เหมาะสำหรับครอบครัวหรือว่าหนุ่มๆโสดๆก็ต้องขอบคุณมากนะครับอ่างน้ำร้อน Q&G ช่วยฝากเชิญชวนน้องๆที่มีใจรักหรือว่าสนใจที่จะมาเรียนกฎหมายแนะนำหรือว่าเชิญชวนให้เข้ามาเรียนหน่อยครับ
ค่ะถ้าน้องคนไหนสนใจอยู่นะคะก็คือไม่ต้องลังเลเลยเพราะว่าสายงานนี้ก็คือจะมีงานรองรับอยู่แล้วแล้วก็รายได้ดีนะคะ
มั่นคงนะครับผมและเชื่อว่าไม่มีวันตกเทรนด์ เรียนวันไหนในอนาคตมีงานตลอดกาลขอบคุณน้องออนมากนะครับที่มาแชร์ประสบการณ์ดีๆนะครับแชร์ความเรียกว่าสดใสร่าเริงน่ารักเสียงหัวเราะตลอดทั้งรายการเลยนะครับอยากจะเห็นเราสัมภาษณ์น้องๆสายวิชาไหน ที่ผ่านประสบการณ์ในรั้ววิชาแบบไหนมาก็แนะนำกันมาได้นะครับ อยากติชมรายการให้เราปรับปรุงอะไรยังไง แนะนำกันมาได้เลย วันนี้ก็ขอบคุณพี่ออนอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ขอบคุณค่ะ
แล้วเจอกันใหม่ EP หน้ากับรายการ Open House
เค้ามาแนะแนว
See you เคยไปเรียนฮ่องกงแล้วก็มีคนจีนเดินมาชนเตี่ยลือซี่มองเท่งอะ อันนี้เขาจะเข้าใจไหมแอนเกาะที่หน้าอก อยากจะบีบพื้นมากมันทำให้มันเป็นจุดสนใจเยอะ โอเคครับพี่หยุดจ้องนมน้องไม่ได้จริงๆ พี่ขออภัยกับผู้ชมทางบ้าน คือก่อนหน้านี้คือถ่ายรายการแล้วไม่ใส่แว่นแสบตา